ไม่ใช่ค่ะมาตรงข้างหน้านี้ มาตรงศาลา
14
ศาลา14เดินมาตรงกองอำนวยการ
จุดไฟแล้วครับ
แต่ตอนแรกให้เดินมา คนขับเสพามาไหม ตรงศาลา14ค่ะอยู่ตรง
ในนามคณะศิษยานุศิษย์ ในพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิรวงศ์ ขอกราบขอบพระคุณในเมตตาธรรมในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระธีรญาณมุนีองค์ประธานในพิธีเป็นอย่างสูงยิ่งครับ ขอให้ทุกท่านได้น้อมใจครับ ขณะนี้ องค์พุทธบุตร ผู้เปรียบเสมือน ลูกชายของหลวงพ่อ ที่ถูกจุดเทียนต่อ แห่งองค์ธรรมอันสว่างไสว ได้ทยอยขึ้นไป นำจิตใจของพวกเราทุกคน น้อมถวายเป็นอาจริยบูชา ในวาระสุดท้าย บัดนี้ ประทีปใหญ่ที่เคยสว่างไสว ได้ดับลงแล้ว แต่จะไปสว่างไสวกลางใจของศิษยานุศิษย์ทุกท่าน มิดับสูญ และไม่เสื่อมคลาย
กราบ สมเด็จ พระญาณวชิโรดม น้อมประนม พระธรรมคุณ บุญรักษา หลวงพ่อวิริยัง ยังบุญญา พระกรุณา คุณานุคุณ บุญบารมี ละรูปนามรำงับ สู่ดับเย็น ล่วงหนึ่ง ศตวรรษเพ็ญ เป็นสักขี ล่วงเรื่องบำเพ็ญธรรม แผ่ความดี เลิศวิธี อริยะ สิรินทโร น้อม สติ สมาธิ วิจารณญาณ น้อมสักการ อาจาริยา วุ สงฆ์ น้อมดำเนินพิสุทธิธรรม สัม พุทโธ น้อม มโน ปณิธาน ทุกท่าน เทิน
ค่ะและลำดับต่อจากนี้จะได้ขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์ทุกท่านได้ร่วมกันร้องเพลงอรุณทอแสงซึ่งในวันนี้นะคะก็จะนำโดยท่านอาจารย์ วุฒิกรสถานอักค่ะ
เพราะความแข็งแรงภายใน อรุณทอแสง มีเปลี่ยนแปลงมีจิตแจ่มใส อรุณทอแสง มีนายแรงร่วมแรงร่วมใจ พลังยิ่งใหญ่ รวมใจชาวเราที่มา ความรักแรงเริ่มเหมือนเพิ่มฟ้ากว้างสาดแสงสว่างส่องทั่วพสุธา ภูเขาขวางกัน ไม่หวั่นอุรา สองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต ก ได้พบมิตร ถูกจิตถูกใจทุกคน กัลยาณมิตร แน่สนิทชิดใน ทุกคน เขียนกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจ